สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผม กับ วิดีโอคลิปพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับ กาฝากไม้มงคลต่างๆพันธบัตรต่างๆนะครับผม วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ เครื่องรางนะครับเป็นวัตถุมงคล อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ เนื้อหาค่อนข้างเก่ามากนะครับเก่ามาก แล้วก็ เป็นของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเลยนะครับผม ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเรียกว่าลูกสะกดนะครับ ลูกสะกดนะครับไส้ ตรงกลางนะครับไส้ทองแดงนะครับเป็นไส้ทองแดงอัดด้วยทองแดง นะครับผม ลูกสะกดของหลวงปู่ศุขนะครับผม วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาทนะครับผม ก็ลูกนี้ผมได้มา หลายสิบปีแล้วนะครับ เฉพาะผมได้มานะครับไม่ได้หมายถึงปีที่สร้างนะครับผมสภาพ ผ่านการใช้งานมาด้วยนะครับผม ตรงกลางเป็น ไส้ทองแดงนะครับอัดนะครับ ดูครับความเก่า ของเก่านะครับไม่ใช่ของใหม่ทำเลียนแบบนะครับผม ก็หลวงปู่ศุขนะครับแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย นะครับเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทนะครับผมก็ เหรียญของท่านนะครับก็ มีราคา แพงมากนะครับแพงมากนะครับเป็นเกจิในยุคนั้นที่ เป็นระดับแนวหน้าของประเทศไทยเลยนะครับเป็นหนึ่งใน เขาเรียกอะไรพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะครับผม ก็ ถือว่าท่านเป็นพระเกจิที่ มีพุทธคมนะครับมีวิชาที่แข็งกล้าแข็งแกร่งนะครับสมาธิ สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับ ว่ากันว่า ท่านก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกจิที่เสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนได้นะครับ เสมือนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวของจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันนะครับผม ก็ ลูกสะกดนี้นะครับ ทำไว้นะครับ เอาไว้คั่นกับตะกรุดนะครับที่ ต่อกันนะครับไม่ให้เขาเรียกอะไรไม่ให้ตะกรุดไหลออกมากองกันนะครับลูกสะกดนี้นะครับถูกปลุกเสกด้วยนะครับถูกปลุกเสกด้วยนะครับจิ๋วนะครับแต่แจ๋วนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับราคานะครับไม่ได้เล็กตามลูกสะกดนะครับ ราคาไม่ได้เล็กตามเลยนะครับ ดูครับ ผ่านการใช้งานมา ประมาณหนึ่งเลยครับประมาณหนึ่งเลยนะครับผม พวกรอยจานพวกอะไรก็ลบเลือนไปเลยครับ ดูครับที่จะเห็นแน่ๆคือไส้ทองแดงที่อัดอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ ลักษณะโลหะเก่าที่นำมาผสมนะครับและทำเป็นลูกสะกดนะครับผม ก็ หลวงปู่ศุขนี้ก็ โด่งดังนะครับทุกๆอย่างโด่งดังทุกๆอย่างต้องบอกก่อนเลยว่าโด่งดังทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนะครับ สุดยอดมากๆนะครับใครมีวัตถุมงคลแท้ๆนะครับหรือว่าย้อนยุคนะครับของหลวงปู่ศุขวัดคลองมะขามเฒ่านะครับ เก็บรักษาให้ดีนะครับเป็นมงคลชีวิตเลยนะครับผมเป็นมงคลชีวิตเลย นะครับ ก็ ต่างคนต่างหวงแหนนะครับในวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมก็ ท่านก็ สร้างวัตถุมงคลไว้นะครับไม่มากเหมือนเกจิ พระเกจิสมัยนี้นะครับไม่ได้มากเหมือนพระเกจิสมัยนี้นะครับแต่ทุกอย่างนะคือ เสก นะครับด้วยตัวท่านเองนะครับขลังทุกอย่างนะครับขลังทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ผู้นำไปใช้นะครับยึดถือปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนนะครับยึดถือปฏิบัติได้นะครับเห็นผลแน่นอนนะครับเป็นที่ประจักษ์แน่นอนวัตถุมงคลนะครับเด่นนะครับ ครบทุกด้านนะครับ นำมาก่อนเลยคือมหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับกันระเบิดกันปืนไฟนะครับที่ ตามประวัตินะครับของหลวงปู่ศุขนะครับได้ลงไว้นะครับ เมตตานะครับเมตตามหานิยมนะครับเจรจา นะครับ กับผู้หลักผู้ใหญ่นี่คือเจรจาคือผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูนะครับผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูนะครับจะ เจรจานะครับจะทำมาค้าขายก็ เจริญรุ่งเรืองนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับผ่านอุปสรรคไปได้นะครับผม ก็ หลวงปู่ศุขนี่ไม่ต้องมีอะไรพูดเยอะเลยนะครับสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดี นะครับแน่นอนนะครับของแท้แน่นอนครับ ของแท้แน่นอน สวยนะครับสวย ดูแล้วมีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์ดีนะครับ เห็นจิ๋วๆอย่างนี้ก็ราคาก็ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยนะครับผม ก็เผื่อลูกศิษย์ลูกหานะครับหลวงปู่ศุขผ่านมานะครับ พบเห็นวิดีโอนะครับลูกสะกดลูกนี้นะครับสามารถติดต่อนะครับ ขอรับเช่าบูชานะครับกับผมนะครับได้เลยนะครับที่เบอร์ 53982533นะครับผมหรือสะดวกแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับ น้องๆอาๆน้าๆนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้รับชมวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับหากผมได้จัดทำ ต่อไปในครั้งหน้านะครับจะแจ้งเตือนไปยังมือถือของพวกท่านนะครับพวกท่านก็จะได้รับชมวิดีโอของผมนะครับร่วมพูดคุยกันได้นะครับร่วมพูดคุยกันได้นะครับสอบถามราคาต่อรองราคากันได้นะครับผมยินดีนะครับยินดีมากๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ทำสั้นๆนะครับเดี๋ยวจากไปก่อนนะครับกับลูกสะกดนะครับ ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาทนะครับผม ก็หากสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม